สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชญสินี ทัศน์นิยมนะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครศรีธรรมราชค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจนะคะกับการ เสวนาชวนคิดชวนคุยพลิกโควิดให้เป็นโอกาสเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ หลายท่านก็ถามมาว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่จะมีอีกครั้งเพื่อที่จะได้มาต่อยอดในสิ่งที่เราโปรยไว้ในครั้งแรกนะคะ ก็คงจะมีเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอฝาก ความรักและก็กำลังใจไปถึงพี่น้องชาวท่องเที่ยวชุมชนคีรีวงศ์ด้วย ที่จะเปิดทำการในวันที่ 26 นี้นะคะ เปิดนะคะ แล้วก็ตลาดหน้าท่าก็เปิดมาแล้วเมื่อวันเสาร์นี้กำลังจะบอกกับทุกท่านว่าเมื่อโควิดจากไปเราคนไทยต้องกลับมาเที่ยวแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ พวกเราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราช ขอส่งความรักและกำลังใจถึงพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและพัทลุง
คิดถึงนครศรีธรรมราช นครแห่งอารยธรรม
คิดถึงพัทลุงบ้านทุ่งไม่ปรุงแต่ง
คิดถึงอากาศดีที่ลานสกา
คิดถึงโลมาสีชมพูที่ขนอม
คิดถึงควายน้ำที่ทะเลน้อย
คิดถึงยอยักษ์ที่ปากประ
คิดถึงอาหารรสเด็ดที่บ้านเรา
คิดถึงภาคีเครือข่ายท่องเที่ยวทุกภาคส่วน
ห่างไกลไม่ห่างกัน
เมื่อไวรัสจากไป
คนไทยจะกลับมาเที่ยว